สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับฟางรถสวยมือสองปังทุกคันอีกแล้วค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทาวงศ์ สี่สิบหก นะคะ วันนี้ฟางมากับรถ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport ปี สองพันยี่สิบ ค่ะพี่ๆ คันนี้บอกเลยว่าเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ การันตีโครงสร้างสวยๆค่ะ ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ คัดมาให้แล้วพี่ๆ การันตีโครงสร้างนะคะ ใครที่กำลังหารุ่นนี้อยู่นะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก นะคะ ก่อนที่จะไปชมรายละเอียดตัวรถกัน ฟังฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟางด้วยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถนะคะ พี่ๆจะได้กระจังหน้าโครเมียมนะคะ สวยๆเลย ไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ค่ะ ไฟหน้าใสๆสวยๆนะคะ คันนี้ได้เป็นสีขาวมุกค่ะ การันตีโครงสร้างสวยๆเลยนะคะ บอกเลยว่าหล่อมากนะคะ คันนี้หล่อมากใครหาอยู่นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กค่ะพี่ๆ อัลลอยทูโทนขอบ สิบเจ็ด นะคะ แม็กเดิมโรงงานค่ะ กระจกมองข้างได้เป็นสีดำนะคะ ปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วเรียบร้อยค่ะ มือจับประตูได้เป็นโครเมียมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวรถภายในนะคะ นี่เลยพี่ๆ มือจับนะคะ สีดำนะคะ คาดแดง ให้ความสปอร์ตเลยนะคะ กระจกออโต้ค่ะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย หัวน็อตตามซอกประตูนะคะ สวยๆเลย ภายในนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดกับสีแดงนะคะ พี่ๆสวยๆเลย เบาะหนังตึงๆนะคะ สวยๆตึงๆเลย ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยค่ะ คันนี้รถเพิ่งเข้าใหม่นะคะ พี่ๆรถเพิ่งเข้าใหม่เลย เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะ เลขไมล์ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบกิโลค่ะพี่ๆ ไมล์น้อยมาก ไมล์ห้าหมื่นห้าเองนะคะ รถปีสองพันเท่าไหร่นะคะ ยี่สิบนะ รถปีสองพันยี่สิบ แทบไม่ได้ใช้งานเลย รถห้าปี ไมล์ห้าหมื่นห้านะคะ ใช้งานน้อยมาก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ หน้าจอได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ แอร์ออโต้ และนี่เลย เกียร์ออโต้ค่ะ มาพร้อมกล้องถอย คันนี้ได้ชุดแต่ง จี อาร์ Sport นะคะ หล่อๆเลยพี่ๆ มีโหมดสปอร์ตด้วยนะคะ ขับสนุกแน่นอน ออโต้เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้นะคะ ภายใน สวยๆเลยนะคะ ชอบเบาะเขามากเลย มีกิมมิคนะคะพี่ๆ สีดำคาดด้วยสีแดงนะคะ สวยมาก ฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีรอยยันเลย กระจกแต่งหน้านะคะ มีไฟ มาให้ซ้ายขวาเลยนะคะ สวยมากพี่ๆคันนี้ใครหาอยู่นะ สีขาวนะคะ ใครหาอยู่นะ คันนี้ได้สีขาวนะคะ ตัว หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะคะ คันนี้ ชุดแต่งเดิมโรงงานนะคะ จี อาร์ Sport แท้นะ ภายในสวยๆเลยค่ะ แอร์หลังมีมาให้เรียบร้อยนะคะ เบาะหนังค่ะ เดิมโรงงานเลยนะคะ สวยๆตึงๆ สภาพดีมากพี่ๆ ถัดมานะคะ ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังค่ะ เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะ สปอยเลอร์หลัง มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ได้เป็นสีดำค่ะ กระจกหลัง นะคะ พาร์ทเดิมโรงงานนี่เลย หลังคงหลังคา นะคะ พี่ๆ ไม่มีรอยบุบนะคะ การันตีโครงสร้างสวยๆ ไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมไฟทับทิมค่ะ หล่อมากพี่ๆคันนี้ ใครหาอยู่นะคะ คุ้มสุดๆเลย ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ค่ะ เลขไมล์ ห้าหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นนะคะ เซ็นเซอร์ถอยนะคะ มีมาให้สองจุด แล้วก็กล้องถอยค่ะ ติดตั้งจากโรงงาน นี่เลยพี่ๆ จี อาร์ Sport นะคะ พร้อมชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ ภายในนะคะ กว้างมาก ด้านในนี่คือกว้างมากเลย แล้วก็ มาพร้อมกับยางอะไหล่นะคะ เครื่องมือแม่แรงอุปกรณ์มีให้ครบค่ะ รอยซีลทางมะพร้าวสีเปลือกไข่นะคะ มีมาให้ นะคะ ซีลเดิมโรงงาน การันตีโครงสร้างสวยๆนะคะ แล้วก็ อ่าไฟอ่าไฟท้ายค่ะ พาร์ทเดิมโรงงาน หัวน็อตไม่มีขยับนะคะ ไม่มีถูกไขเลย ช่วงล่างดีมากนะคะคันนี้ ช่วงล่างดีมาก ขับสนุกแน่นอน ถ้าใครเคยเคยใช้นะคะ หรือเคยทดลองขับ ตัว Toyota Altis นะคะ ก็จะรู้เลยว่าช่วงล่างดีขึ้นนะคะ ที่ เอ็น จี เอ เนาะ เปลี่ยนช่วงล่างมาใหม่ ช่วงล่างแน่นๆเลยนะคะพี่ๆ และนี่สวยมาก พร้อมชุดแต่ง จี อาร์ Sport นะคะ รอบคัน ชุดแต่งเดิมโรงงานเลยนะคะ จี อาร์ แท้ เลขไมล์ ห้าหมื่นห้าพัน นะคะ สีขาวสวยมากพี่ๆ รถเพิ่งเข้าใหม่เลยนะคะ ล้อแม็กอลลอยทูโทนค่ะ ขอบสิบเจ็ด ภายในได้เป็นเบาะหนังนะคะ สวยๆเลย เบาะหนังเดิมโรงงานนะคะ เห็นรถปีรถติดอยู่ชัดเจนค่ะ เห็นรถปีรถติดอยู่ชัดเจนนะคะ หัวน็อตตามซอกตามมุมไม่มีขยับไม่มีถูกไข โครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมแน่นอน สวยมากคันนี้ เนี่ยค่ะ หนูชอบตรงนี้มากเลยนะคะ ตรงมือจับประตูเขา เป็นสีดำนะคะ คาดแดง แล้วก็ที่กระจกนะคะ มีเตือนมุมอับสายตาด้วยนะพี่ๆ ออปชั่นมีมาให้ครบเลยนะคะ กระจกบานหน้าพาร์ทเดิมโรงงานเช่นกันค่ะ กระจกบานหน้าพาร์ทเดิมโรงงานนะคะ นี่ใครหาอยู่นะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก นะคะ เดี๋ยวพาชมในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหน้าตัวรถต่อเลยค่ะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ โครงสร้างด้านหน้าตัวรถค่ะพี่ๆ คานหน้าสวยๆนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเลย คานหน้าไม่มีคดไม่มีงอนะคะ คันนี้เลขไมล์ห้าหมื่นโล ห้าหมื่นห้านะคะ รถปี สองพันยี่สิบ ไมล์น้อยมากนะคะ แทบไม่ได้ใช้งานเลย รอยปั๊มแบนติดอยู่ชัดเจนค่ะ สติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์ มอก สติกเกอร์ต่างๆนะคะ สวยครบเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนใต้เครื่องค่ะ ตึงๆ เครื่องยนต์แห้งๆเลยนะคะ ไม่มีไหลมีเยิ้มของคราบน้ำมันนะคะ ตรวจเช็คให้เรียบร้อย เครื่องยนต์ พันแปด นะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ พันแปด ขับสนุกแน่นอนค่ะ ใครสนใจนะคะ คันนี้ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก นะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับตัว หนึ่งจุดแปด จี อาร์ Sport นะคะ พี่ๆ ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน เลขไมล์ ห้าหมื่นห้าพัน โลเท่านั้น คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ ถ้าสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะ สอบถามได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องฟางต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ